Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me ครูซัง This video you are going to learn Thai from this news. ไม่มีธุรกิจลิงอีกต่อไปที่ภูเก็ต ไม่มี something อีกต่อไป means no more. ธุรกิจลิง means monkey business. ที่ภูเก็ต means in Phuket. นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงการให้อาหารลิงในจังหวัดภูเก็ต นักท่องเที่ยว means tourist ส่วนใหญ่ means most หลีกเลี่ยงการให้อาหาร means avoid feeding ลิง means monkeys ในจังหวัดภูเก็ต means in Phuket. พวกเขากลัวโรคฝีดาษลิง หลังพบชายชาวไนจีเรียติดเชื้อไวรัสนี้ พวกเขา means they กลัวโรคฝีดาษลิง means are scared of monkeypox หลังพบชายชาวไนจีเรีย means after a Nigerian man was found ติดเชื้อไวรัสนี้ means to have the virus. คนขายผลไม้บอกว่านักท่องเที่ยวบางคนยังคงให้อาหารลิง แต่ต้องอยู่จากระยะไกลเท่านั้น คนขายผลไม้ means fruit vendors บอกว่า means say นักท่องเที่ยวบางคน means some tourists ยังคงให้อาหารลิง means still feed the monkeys แต่ต้องอยู่จากระยะไกล means but from a distance เท่านั้น means only โชคดีที่คนขายผลไม้ให้ผลไม้ที่เหลือแก่ลิง เพื่อไม่ให้พวกมันอดตาย โชคดี means luckily ที่คนขายผลไม้ means some fruit vendors ให้ผลไม้ที่เหลือ means have been giving leftover fruit แก่ลิง means to the monkeys เพื่อไม่ให้พวกมันอดตาย means so that they don't starve. ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ติดตาม ยี่สิบเจ็ด คนที่สัมผัสกับชายชาวไนจีเรียรายนี้ ขณะนี้ means now เจ้าหน้าที่ means authorities ได้ติดตาม ยี่สิบเจ็ด คน means have managed to track down twenty-seven people ที่สัมผัสกับ means who contacted ชายชาวไนจีเรียรายนี้ means the Nigerian man พวกเขาทั้งหมดได้รับตรวจสอบเป็นลบสำหรับโรคฝีดาษลิง พวกเขาทั้งหมด means they all ได้รับตรวจสอบ means had been tested เป็นลบ means negative สำหรับโรคฝีดาษลิง means for monkeypox. Let's read the news together. นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงการให้อาหารลิงในจังหวัดภูเก็ต นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงการให้อาหารลิงในจังหวัดภูเก็ต พวกเขากลัวโรคฝีดาษลิงหลังพบชายชาวไนจีเรียติดเชื้อไวรัสนี้ พวกเขากลัวโรคฝีดาษลิงหลังพบชายชาวไนจีเรียติดเชื้อไวรัสนี้ คนขายผลไม้บอกว่านักท่องเที่ยวบางคนยังคงให้อาหารลิง แต่ต้องอยู่จากระยะไกลเท่านั้น คนขายผลไม้บอกว่านักท่องเที่ยวบางคนยังคงให้อาหารลิง แต่ต้องอยู่จากระยะไกลเท่านั้น โชคดีที่คนขายผลไม้ให้ผลไม้ที่เหลือแก่ลิง เพื่อไม่ให้พวกมันอดตาย โชคดีที่คนขายผลไม้ให้ผลไม้ที่เหลือแก่ลิง เพื่อไม่ให้พวกมันอดตาย ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ติดตาม ยี่สิบเจ็ด คนที่สัมผัสกับชายชาวไนจีเรียรายนี้ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ติดตาม ยี่สิบเจ็ด คนที่สัมผัสกับชายชาวไนจีเรียรายนี้ พวกเขาทั้งหมดได้รับตรวจสอบเป็นลบสำหรับโรคฝีดาษลิง พวกเขาทั้งหมดได้รับตรวจสอบเป็นลบสำหรับโรคฝีดาษลิง The news that you learn today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel Learn Thai Happily with me ครูซัง I will make a video about learning Thai from news five days a week and post on my YouTube channel from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for watching my video and learning Thai with me, and see you later in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.